ครับกับสวัสดีอาจารย์ที่ปรึกษาและคณะกรรมการที่เคารพนะครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องอัด อาหารเม็ดกึ่งอัตโนมัติ สำหรับปลานิลสำหรับเลี้ยงปลานิลนะครับ รายชื่อของสมาชิกในกลุ่มก็จะมีดังนี้ครับ 1. นายกิติปทุมวันครับ 2. นายทรงวุฒิพุทธาครับ และ 3. ผมนายสุพินันท์เทศนัยครับ เชิญชมการนำเสนอได้เลยครับ
บทที่1นะครับ บทนำคือ ความสำคัญและที่มาของปัญหานะครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้การเลี้ยงสัตว์แบบครัวเรือนได้เปลี่ยนมาเป็นแบบเชิงพาณิชย์มากขึ้นนะครับ การใช้อาหารสำเร็จรูปจึงมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น แนวโน้มความต้องการอาหารสัตว์ สำเร็จรูปมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้อุตสาหกรรมการผลิตอาหารสัตว์สำเร็จรูปในประเทศไทย ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากที่กลุ่มผู้วิจัยได้ไปศึกษา ถึงวิธีการเลี้ยงปลานิลนั้น เราทราบมาว่าต้นทุนของการเลี้ยงปลานิล คือ ต้นทุนที่สูงที่สุดคือค่าอาหารสัตว์นะครับ จะอยู่ที่ 63% รองมาคือค่าพันธุ์ปลากับ ค่าแรงงานแล้วก็ค่าอื่นๆนะครับ ตามลำดับนะครับ แล้วก็นี่คือ ผลิตภัณฑ์ปลานิลที่ไทยส่งออกนะครับ ชนิดของปลานิลที่ไทยส่งออกนะครับ จะเป็นปลานิลแช่เย็นจนแข็งนะครับ อยู่ที่ 90% นะครับ แล้วก็เป็นปลานิล เนื้อแบบฟิลเล่หรือแบบแล่เฉพาะเนื้อนะครับ มีแต่เนื้อนะครับ แล้วก็เนื้อปลานิลแบบอื่นๆและในรูปแบบอื่นๆตามลำดับนะครับ คือนี่คือสถานการณ์การส่งออกปลานิลของ ประเทศไทยนะครับ ส่วนมากประเทศไทยจะส่งออกปลานิลไปที่ พวกตะวันออกกลาง ยุโรป สหรัฐอเมริกา แอฟริกา และแถว กลุ่มอาเซียนนะครับ อื่นๆตามลำดับนะครับ ครับ แนวโน้มการเลี้ยงปลานิลในอนาคตนะครับ ปลานิลนะครับ เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค สูงนะครับ มีความต้องการสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากจำนวนประชากรมีอัตราการเจริญเติบโตสูงขึ้นนะครับ จึงส่งผล ต่อแนวโน้มการเลี้ยงปลานิลนะครับ โดยไม่ต้อง เนื่องจากเป็นปลาที่มีราคาดีนะครับ ไม่มีอุปสรรค เรื่องโรคระบาดนะครับ และเป็นที่นิยมบริโภคกันมากนะครับ วัตถุประสงค์ของการศึกษาวิจัยนะครับ 1 เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องอัดเม็ดอาหารปลานิลกึ่งอัตโนมัติ ที่มีต้นทุนต่ำกว่าตามท้องตลาดนะครับ 2 คือวัดประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องอัดเม็ด กึ่งอัตโนมัติที่ออกแบบและสร้างขึ้นนะครับ 3 ครับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการวิจัยนะครับ 1 คือได้ต้นแบบเครื่องอัดเม็ดอาหารปลานิล 2 สามารถลด ต้นทุนอาหารเลี้ยงปลานิลลงได้เมื่อเทียบกับจัดซื้อจากตามท้องตลาดนะครับ 3 เป็นการส่งเสริมให้มีการสร้าง เครื่องมือทางเกษตรกรขึ้นใช้ในกลุ่มเกษตรกรนะครับ 4 ขอบเขตนะครับ 1 ขอบเขตของงานวิจัยนะครับคือ 1 กำลังขับเคลื่อนของชุดอัดเม็ดอาหารสัตว์นะครับ อาศัยกำลังขับจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีขนาด 2.2 กิโลวัตต์นะครับ ทดรอบโดยผ่านพุเล่และสายพานนะครับ 2 นะครับ ได้เครื่องอัดเม็ดอาหารปลานิลมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5 มิลลิเมตร ยาวประมาณ 5-10 มิลลิเมตรนะครับ 3 เครื่องต้นแบบ มีขีดความสามารถในการอัดเม็ดอาหารสัตว์ได้ไม่ต่ำกว่า 50 กิโลกรัมต่อชั่วโมง และไม่เกิน 100 กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ บทที่2นะครับ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ งานวิจัยอันแรกที่กลุ่มของผมนำมาคือ ของ คุณประพันธ์ศิริภักพานะครับ ปี 2551 รายงานการวิจัยเครื่องอัดเม็ดอาหารสัตว์พร้อมระบบอบแห้งนะครับ อันนี้งานวิจัยนี้เรานำมาคือมันจะมีรูปแบบ
เฮ้ยมันก็ดับสิ แบตเตอรี่ต่ำ ไปโหลดไปโหลด
มันมากวะ
ได้เยอะได้เยอะ เหลือ 5%
จะมีที่มีรูปแบบคล้ายๆกันนะครับ จะเป็นการอัดอาหารสัตว์เหมือนกันนะครับ แต่ว่า อันนี้มีระบบอบแห้งนะครับ ระบบอบแห้งของเราตัดออกเพราะมันจะช่วยมันจะลดในด้านของการ ลดต้นทุนลงได้นะครับ และสองคืองานวิจัย เรื่องเครื่องอัดเม็ดปุ๋ยคอก ชื่อผู้วิจัยคือนาย พิชากร พัก
ปากคำ
ฝักขำและนาย พานุกูลมิ่งฝันนะครับ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องอัดเม็ดปุ๋ยนะครับ เราจะนำมาประยุกต์นะครับ ไอ้เครื่องอัดเม็ดปุ๋ยนี้จะไม่มี ตัวที่ผสมก่อนแล้ว ใช่ครับ เป็นตัวที่ไม่มีการผสมนะครับ แต่เครื่องที่พวกเราจะทำนี่คือจะมีตัวที่ผสมอยู่ก่อนแล้วนะครับ ในตัวเดียวกันเลยนะครับ ต่อมานะครับ คือเรานำข้อมูลต่างๆนะครับ มาจาก การผลิตอาหารสัตว์ ใช้ในฟาร์มเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับเผยแผ่ในวารสาร สารไก่และปศุสัตว์ตอนที่ 1-18 นะครับ ของดร.ดำรงศักดิ์ผลบำรุงและนายจิร วัฒน์ เข็มสวัสดิ์นะครับ ปี 2550 ถึง 2551 นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพวกการลดต้นทุนของอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็ต่อมาคือนายอมรรัตน์ เสริมวัฒนานุกูลนะครับ เป็นการผลิตอาหารสัตว์น้ำเพื่อไว้จำหน่ายนะครับ อันสุดท้ายนะครับ เราเอาข้อมูลมาจาก ของกรมประมงนะครับ คือเนี่ย www
ฟิชเชอรี่
.co.th นะครับ
เอาเว้ย
หมดแล้ว
ครับสำหรับการวิจัยและการดำเนิน สำหรับวิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับ เครื่องอัดเม็ดอาหารปลานิลแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ เราก็จะเริ่มจากการเริ่มต้นออกแบบสร้างเครื่อง อัดเม็ดแบบกึ่งอัตโนมัติอาหารปลานิลนะครับ 2 สร้างเครื่องเมื่อทำการออกแบบแล้วคือสร้างเครื่องอัดเม็ดแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ 3 ก็ทำการทดลองนะครับว่าเครื่อง ดีหรือไม่ถ้าเครื่องยังไม่ดีก็กลับไปแก้ไขครับ กลับไปแก้ไขเครื่องครับถ้าเกิดแก้ไขเครื่องเสร็จแล้วก็ทำการนำไปใช้จริงได้เลยครับ นี่จะเป็นการออกแบบและสร้างโครงฐานรองรับเครื่องอัดเม็ดอาหารปลานิลนะครับ ก็โครงฐาน เครื่องอัดเม็ดอาหารสัตว์ประกอบไปด้วย ของเครื่อง ชิ้นส่วนประกอบของเครื่องนะครับ ซึ่งจะไม่สัมผัสกับวัตถุดิบส่วนผสมอาหารที่จะ ทำการอัดเม็ดโดยตรง ดังนั้นการเลือกใช้วัสดุทำโครงจึงไม่ จำเป็นต้องใช้วัสดุที่ เป็นสแตนเลสนะครับ เพราะมีราคาสูงครับ จึงได้เลือกใช้วัสดุราคาถูกกว่าสแตนเลสคือเหล็กฉากขนาด 50 x 50 มิลลิเมตรครับ หนา 6 มิลสำหรับขนาดความกว้างของโครงฐานเครื่อง อัดเม็ดอาหารสัตว์ เราจะพิจารณาชิ้นส่วนกระบอกเกลียวลำเลียง ขนาดชิ้นกระบะ ก้อนส่วนผสมอาหารสัตว์พร้อมชุดเครื่องผสมนะครับ ขนาดจะกำหนดโดยพิจารณาความสูงของ